ม่วง ให้ดังถึงก้องอินก้องพรหมเนาะสิบหกจันฟ้าสิบห้าจันดินเนาะ ประกาศบอกว่าขณะนี้พี่น้องคณะศรัทธาจากวัดใหม่หนองหอย พร้อมด้วยองค์กฐินสามัคคีพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปกำลังยกช่อฟ้าช่อเอก ขึ้นสู่บนยอดวิหารในวันนี้เป็นมงคลอย่างยิ่งวันที่สิบเก้า ระฆังตีเรื่อยๆให้ตีเรื่อยๆระฆังนะ ให้ระฆังท่านรองพันตีเรื่อยๆนะระฆัง จังหวะจังหวะไป ตอนนี้หมายถึงครึ่งทางเลยนะค่อยๆยกขึ้นไป <laughs> โยมก็ยกมือไหว้ประนมมือไหว้นะ บุญบารมีขององค์ ช่อฟ้าเอก บุญบารมีศีลธรรมกรรมฐานครูบาอาจารย์เจ้า อภิบาลปกครองรักษาให้ญาติโยมเนื่อปราศจากทุกโศกโรคภัย ก็เจ็บก็ไข้ก็ได้พยาธิที่มันหอมมันหายไปเนอะมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง อยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีใจนะแม่เด้อ